สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพงสุหม่องสุแจ พี่น้องชาวไทยชาวลาว พี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่คิดฮอดคิดถึงทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้ฮ้ายอีกเช่นเคยเนาะค่ะ มื้อนี้ลิลลี่สิพาไปเบิ่งบรรยากาศในงานน้อมส่งสรีระสังขารหลวงตาบางเนาะค่ะ ที่บ้านโพธิ์ไทร ตำบลโพธิ์ไทร อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านเฒ่าแก่ก็ได้ประชุมกันเนาะค่ะ ตั้งต้นกันขึ้น เพื่อสิไปร่วมในงานนี้เนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ตุ้มโฮมกันแล้วเนาะค่ะ ทุกบ้านเพิ่นกะโมบุญโมทานมาเนาะค่ะ ตุ้มโฮมกันแล้ว ได้รถอยู่สองคัน กับรถผู้ใหญ่บ้านกับรถมัคทายกเพิ่นเนาะค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาเบิ่งมาชมค่ะ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องที่สิเดินทางนะครับ ช่วงบ่ายๆ หรือว่าบ่ายกว่าๆ นิดๆ นี่นะครับ ได้ออกเดินทาง ตอนนี้นะครับ ผมจะมารอพี่น้องที่ทางวัดแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้เพื่อเตรียมตัวนะครับ
เขาสิมาหาทายเสือเขาน่าจะ
ก็
มาทายข้าวเดียว มาทายข้าวเดียว
คันว่าป่วยบ่บอก ยายแดงไว้ก็บ่เว้า บ่ปากมีที่ดี
เจ้านี่มาใส่ชุดขาวเด้อ รับไปหาเสือดำมาใส่
อันนี้เลยลืมเจตนา
อันไปเด้อ
อันนี้กู
ไปมือเฮือนไปข้าวเดียว
เออ เพิ่นอันนั้น
2,400 ไปบ่เด้อ บ่ปั่นจักรยานมา
โมง 5 นาที
แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นปนูลม
นาฬิกานี่บ่แม่น
นาฬิกาก็เรา 3 นาฬิกาบ่ โอ้ แก่ของมาสักทีก็เปลี่ยน มันต้องหอกลมเนาะ
เออ ลมมื้อนี้อะ หน้าข่อยแฮงว่า คือเลยไปลงมาเถียงข่อยย่างคนน้อย
คือโอ้ย คือจะโหดใช่นะ
ข่อยคันโท ใกล้เห็นนะ ไป 5 ทุ่มก็สิมาฮอด 5 ทุ่มพู้นแหละ
แวะเที่ยว
มันบ่เที่ยวหรอกมก ไม่หรอก
ไม่ โคราชไกลเติบเด้อ แต่
เจตอบที่หัวตามกระจก
ไกลเติบเลย
หัวตามกระจกเลย
คักแต่โซ่ กี่โมง
ตามกระจกเลย ร้านหน่อย
แค่กินอยู่ ก็อีแดง
เออ คือบ่
เอาบ้านเขาอยู่ที่ในบ้านเขา
เออ
เอ๊ะ อันนี้มันจะออกมา
ยังอีก
ของ เอา เอาไป
อ่ะไปเลาะบ้าน
เอาไปจี้ตูดไปน้ำหมาเท่าแหละ เอาบาด
โอ้ยกว้างอยู่ภาคผมไปเสียแบบนี้เนาะ
ไปบรรยากาศพระเจ้า
อย่ามาได้จอดทางกับพยากว้างนะ
เจ้าสิฮะจอดรถข้างนอกยางไปบ่
อ๋อมันก็จะแถวๆนี่นะวัดนี่
เออ
บ่เคยมาจะบอกเขา
มาอยู่เด้อข่อยก็ลืมแล้วข่อย
เขาดอก
โอ้โห
ไปงานนี่ละ
คือรบกวนจอดข้างล่างครับ
เอาบ้านน้ำเดียวกันเนี่ยนี่คือเขาได้ซะ
เพิ่นเอาอย่างไปส่งอยู่แล้ว
เอออันนี้ก็มีคือกัน ว่าซุ่มโตนี่
เอาต้นเงิน
เจ๊ปอกมีเยอะเลย
ยางขาดยางเลย
เจ๊ปอกมีที่ชอบด้วย
เออชอบกาแฟมาเด้อข่อยไป
แล้วนี่เขานอกเขานอกเป็นไหน
จอดข้างนอก
ทำไมมองไม่เห็นอ่ะ
ไปก็ไปถึงว่าผมบอกให้ไปเนาะ
มันแคบ
ก็ยังกว้างหมดแล้ว
เออพลาดอี
มาแลนใส่รถที่ช่วย โอ้มีแต่เสือขาวสูงขาว
สองดำ
มองไม่เห็นศพ
อันนี้สูงๆอ่ะ
เอาคือบนโลกนี้ก่อน
ใช่ไหมคะ บ้านส้มป่อยเราสวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ยฮักก็เห็นกันเด้อพี่น้อง
ตาละขาบ
ผู้ต่อยคนงามค่ะแม่นค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านค่ะ นับยอดด้วยนะคะ นับยอดด้วยนะคะ คณะกรรมการนะคะ ต้นกันนะคะที่มาร่วมนะคะ นับยอดจะได้แจ้งยอดเขียนให้พี่ต้อยด้วยนะคะ
ยอดเขียนเลยบุกว่า แล้วอยู่เบื้องในเรื่องหลายๆ
นับอยู่บ่ล่ะ
ย่านเป็นมา
โชคดีเลยมาจอดใส่ก็สัตว์หลาย
4
ค่ะที่สองขันเลยใช่ไหมคะหมู่8กับหมู่2นะคะ อันนี้น้ำกันบอก อ๋อบ้านโนนสีมาอ้าวนะคะ แยกนะคะ แยกนับเลยนะคะ คณะกรรมการนะคะ แยกนับเลย เพิ่นนับมาแล้วค่ะในยอดบ้านโนนสีมาแล้วนะคะต้นกันนะคะเนาะ บ้านโนนสีนะคะจำนวน 3,770 บาทนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ที่มาร่วมทำบุญกับหลวงตาเราในวันนี้นะคะถ้าการต้อนรับผิดพลาดประการใดนะคะการตกบกพร่องต้องกราบขออภัยนะคะโรงทานเรามีเยอะนะคะ อาหารเที่ยงอยู่ข้างหลังนะคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่คุณพ่อนะคะ ห้องน้ำนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะคะ บ้านส้มปล่อยนะคะ บ้านโนนสีบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ลูกหลานหลวงตาบางเรานะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ บุญกุศลใดที่ท่านได้นำมาทำมานะคะ ทั้งท่านที่ได้เดินทางมาและที่ท่านร่วมบุญกุศลมาเป็นปัจจัยหรือว่าสิ่งของนะคะ ก็ขอให้ดวงวิญญาณของหลวงตาได้รับรู้นะคะ ท่านลงมารับแล้วนะคะว่า ลูกหลานของท่านนะคะเคารพรักท่านนะคะ ไม่ว่าอยู่จุดใดหน้าแห่งหนตำบลใดนะคะ ไม่มาด้วย ตัวเองนะคะ ก็ส่งเงินทองมานะคะ นะคะญาติพี่น้องที่เข้าไป ทอดผ้านะคะทอดผ้านะคะ
เข้าในค่ะ
ป้าก็หิวข้าวแห้ง ข้าวมา
พระโกบี มาจากผู้ดีนะครับ
งัวหรือเนื้อหมูเฮ้ยเบิ่งแหน่
กุฏิเด้อ
สำรวจนะ
หมู
แม่น ชัว ชัวแล้วเอาเข้าปากนะ
กินหมูแซ่บๆเนาะ เออ เดี๋ยว
เต็นท์นี้นะคะต้องขออนุญาตนะคะเก้าอี้เรามีเต็นท์ที่ด้านต้นโพนะคะด้านเหนือนะคะ ทิศเหนือของโบสถ์นะคะ ญาติพี่น้องนะคะที่อยู่ข้างนอกอยากเข้ามาข้างในนะคะ
เอาเราไปกินโรงทานเนาะ
ว่างนะคะ ตรงใต้ต้นโพค่ะใต้ต้นโพนะคะ
ทานอยู่นอกวัด
อาสมคุณได้ไปคุณก็ได้นะยินดีต้อนรับนะคะพี่น้องบ้านนาคำน้อยเรานะคะ
ปลาแดกแซ่บ
เดินเดินอ้อมไปทางโน้นนะคะ
เขาเจ้ามีผักให้บ่เฮ้ย
เขาเจ้าก็ให้เป็นบางคน
บ้าน
อันนี้มีอยู่แล้ว ก็ให้เป็นบางคน
ร่วมกันกับเราในวันนี้ต้นกันจำนวน 2,870 บาท บ้านส้มป่อย 5,200 บาท ต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เขาเจ้าสองบ้านเนาะ บ้านเฮาบ้านหนึ่ง บ้านนี้ก็อยู่
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าสู่พิธีการนะครับ ในช่วงนี้ก็กราบนิมนต์นะครับ พระสงฆ์พิจารณาผ้าไตรหลักนะครับ 20 รูป นิมนต์นั่งประจำที่กับท่านหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภออยู่ทางหน้าพัทธสีมานะครับ สิงได้ไหมครับ
แซ่บ หอมปลาแดก
นา เราก็ต้องเป็นผู้ที่ควรฉลาดว่า เวลานี้น้ำมาก สมควรที่จะไถน้ำออก เราก็ไถน้ำออก เวลานี้น้ำ เมื่อศึกษาทางกายก็อย่าลืมศึกษาทางใจด้วยเหมือนกัน อะไรก็ตามถ้าเราไม่เตรียมตัวให้ดี
จ้า สวยอยู่
พี่น้องป้องปายเพิ่นสิมีการประชุมเพลิงในเวลา 4 ทุ่มเนาะค่ะ ซุมบ้านเฮาก็พากันกลับบ้านเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิพาไปเลาะเบิ่งโรงทานเนาะค่ะ มื้อนี้มีโรงทานหลากหลายมาจากทั่วทุกบ้านเนาะค่ะ ตามมาค่ะ ตามมา
ท่านก็ได้จากเราไปแล้ว สิ่งที่จะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจแก่พวกเราคือ ชีวิตกับความตายที่ต้องประสบ โดยรีบสมคบความไม่ประมาท ถือโอกาสเรียนเอาคุณธรรมจากงานดังกล่าว จึงจะถือว่าเป็น
ทานบ่จ้ะนี่ มาทานบ่ ขอนี่เด้อสันอันหนึ่ง
เอาโลดครับ เอาโลด หาสารบุญ
เอาแม่เฮ้ย เอาแม่ เอาแม่ลูก เอาแม่
อะไร
สุขภาพแข็งแรง อันนี้เอาเผื่ออยู่บ่หรือว่าจั่งใด
เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันกระทำบุญในวันนี้ ก็ไม่ว่าจะเป็นการบูชา
ลูกชิ้นเอาไหม
ผ้าไตรกับคณะญาติโยมก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการบูชาหรือกราบไหว้องค์สมเด็จพระศาสดาที่วัด หรือว่าจะเป็นการมากราบไหว้หลวงปู่เราก็ดี ก็นับว่ามาแสดงความรู้สึกความเสียใจสำนึกในความกรุณาเมตตาของหลวงพ่อ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เราท่านทั้งหลายลองคิดดูว่าในหลวงพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นน่ะ เราได้ปฏิบัติอะไรต่อท่านบ้าง เวลาเรามองไปปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นการมองดูศาลาก็ดี สิ่งแรกที่จะนึกขึ้นมาได้ นั่นก็คือหลวงปู่บาง เพราะว่าอะไร เพราะว่าท่านได้นำญาติโยมสาธุชนทุกท่านมาสร้างศาลา เวลาหันไปมองที่กำแพงก็ยังเห็นหลวงปู่บาง เพราะว่าอะไร เพราะว่าท่านก็ได้พาญาติโยมสร้างศาลากำแพงวัด
เอาบ่ เอาแม่
พอเรามองดูที่พระอุโบสถ เราก็เห็นหลวงปู่บางเหมือนกัน
เอาไปลูกก้อนเดียวนี่
เพราะว่าอะไร เพราะว่าท่านได้สร้างทุกๆ อย่างไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว ไว้ให้ลูกหลานบรรพชนรุ่นหลังได้ระลึกถึงบุญคุณของท่านว่าวัดสมดีนอก
ว่าอยากได้อยู่ บ่มีมือ
ตำบลโพธิ์ไทร อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารของเรานี้ ยังมีหลวงปู่ที่ชื่อว่าหลวงปู่บาง เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้เราก็นับว่าได้ทำบุญเพิ่มความดีให้แก่ชีวิต ทำบุญเพิ่มความดีให้แก่ชีวิตเป็นยังไง วันนี้ก็คือเราได้มาร่วมกันทำดีทุกๆ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือลงแรงร่วมใจกันก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการประดับประดาผ้า ผูกผ้าผูกโบให้สมกับฐานะของหลวงพ่อก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมคณะที่อยู่ต่างไกลก็ดี ก็เรียกว่ามาร่วมกันร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกัน ให้งานหลวงพ่อนั้นได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อันนี้ท่านจะเรียกว่าเป็นภาษาประชาชนได้แล้ว
ใหญ่
ได้ซ้อมก็คือได้แล้ว
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ถามลูกหลานว่าเป็นลูกของไผ เขาก็บ่จัก เขามาถามว่าเป็นพระของไผ เขาก็บ่จัก อันนี้คือรายละเอียดจะได้ลงมาซอยวัดซอยวา จะได้ลงมาซอยกันลงแรงลงแฮง คนนั้นก็บ่รู้จักกัน บางคนก็บ่เคยมาพ้อกัน 10 ปีจะมาพ้อกัน
เอาเพื่อลูก
1 ปีจะมาพ้อกัน ได้ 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 ชื่อพ่อมากก็บ่จัก เว้าชื่อแม่มากก็บ่จัก คนพ่อเว้าชื่อพ่อใหญ่เจ้าของเขาก็บ่จัก อันนี้คือตายแล้วให้คนตาย ตายยังก็คือตายในทาง
น้องป้องปายกลับบ้านกลับเฮือนเนาะค่ะ ในมื้อนี้อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องผู้ร่วมปัจจัยไปนำกันเนาะค่ะ แล้วก็พี่น้องโรงทานที่มาในงานในมื้อนี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกการเบิ่งการชม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเนาะ ทุกความฮักแพง ทุกความคิดฮอดคิดถึง ที่มาให้กับช่องลิลลี่คนผู้ฮ้าย ช่องน้อยๆ คนผู้ฮ้ายแต่เป็นตาฮักมักเว้าเนาะค่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณเสียงพิณประกอบคลิปในมื้อนี้เป็นของช่องอาจารย์ตาดุยยูเซอร์เนาะค่ะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย